สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมรองจุติรพงศ์ครับพนักงานสืบสวนและไต่สวนครับ
ค่ะ ดิฉันนางวริษฐารอบคอบ หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการค่ะ
ครับผมในวันนี้เรามาพบกันนะครับในรายการสนุกคิดพิชิตรางวัลกับกกตบุรีรัมย์ซึ่งเป็นครั้งที่
ครั้งที่ แปดแล้วนะคะ
ครั้งที่แปดแล้วครับผม
น้องรอง รายการสนุกคิดพิชิตรางวัลกับกกตบุรีรัมย์สามารถติดตามและร่วมสนุกได้ทางช่องไหนบ้างคะ น้องรอง
ครับผม ก็เดิมทีนั้นนะครับรายการนี้ของเรานั้นนะครับเราได้ เชิญชวนนะครับมาร่วมสนุกกันใน Facebook นะครับชื่อ Facebook ก็คือเลือกตั้งบุรีรัมย์นะครับแต่เนื่องจากว่าเราได้เปลี่ยนนะครับในการร่วมสนุกมาในครั้งนี้นะครับในแฟนเพจกกตบุรีรัมย์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เรียนเชิญนะครับร่วมสนุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกิจกรรมของเรานะครับโดยการกดไลค์นะครับที่แฟนเพจ
ค่ะ
นะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดแชร์แล้วก็ร่วมสนุกตอบคำถามนะครับซึ่งคำถามของเราไม่ยากเลยนะครับ
ค่ะ สนุกด้วยค่ะ
ครับผมก็
ได้ความรู้
ใช่ครับแล้วก็สามารถติดตามเพื่อหาคำตอบได้ในแฟนเพจของเรานั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คำถามครั้งที่ แปด ถามว่าอย่างไรคะ
ในส่วนของคำถามครั้งที่แปดนะครับเราได้ถามว่าการให้ตามประเพณีของพรรคการเมืองหรือสสนะครับ
ค่ะ
ให้ได้ให้เงินหรือทรัพย์สินได้จำนวนเท่าไหร่จึงจะไม่ต้องนำไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งคำตอบที่ถูกที่ถูกต้องคือ
คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือสามารถให้เงินหรือทรัพย์สินไม่เกิน สามพัน บาท จึงไม่ต้องนำไปคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะ ในส่วนของผู้สมัคร
อ๋อ ครับผม
ของผู้สมัครและพรรคการเมืองใช่ไหมคะน้องรอง
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องชี้แจงทำความเข้าใจเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในส่วนของสสก็ดีพรรคการเมืองก็ดีนะครับตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดหรือสาขาพรรคการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นนะครับก็ต้องมีงานที่ออกสังคมบ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีนะครับเช่นงานบุญงานบวชนะครับงานศพนะครับซึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ประเพณีที่ใกล้มาถึงแล้วก็คือประเพณีในส่วนของวัน
เข้าพรรษาค่ะ
วันเข้าพรรษานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราจึงต้องมาทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ให้พ่อพี่น้องนั้นนะครับได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับว่าในส่วนของสสที่อยู่ในเขตพื้นที่ของเรานั้นนะครับเขาไปร่วมกิจกรรมงานบุญนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะทำบุญได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าทำบุญแล้วนะครับถ้ารวมทั้งเงินและทรัพย์สินอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สามพัน บาทนะครับก็ไม่ต้องคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่กรณีที่ให้เกินกว่า
ค่ะ
สามพัน บาทนะครับก็ต้องนำไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับทีนี้
ค่ะ
อาจจะมีข้อสงสัยนิดนึงนะครับว่าในส่วนของการให้ตามประเพณีนะครับไม่เกิน สามพัน บาทนี้นะครับในกรณีสมมติว่าเป็นงานในส่วนของวันงานบุญ
ค่ะ
ตามประเพณีในการเข้าพรรษานะครับ
ค่ะ
เราสามารถให้ยังไงคิดยังไงนะครับในส่วนของวันเข้าพรรษานะครับวัดก็มีหลายวัดใช่ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าช่วยได้แค่ไม่เกิน
ค่ะ มีหลายวัดใช่ค่ะ
สามพัน บาท
ค่ะ
นะครับก็คือคิดเป็นวัด
ค่ะ
ท่านไปวัดนี้นะครับไม่เกิน สามพัน บาทก็ไม่ต้องนำไปคิด ไปอีกวัดหนึ่งไม่เกิน สามพัน บาทก็ไม่ต้องนำไปคิดนะครับหรือถ้าเกินวัดนี้ สามพัน บาทนะครับก็ต้องนำไปคิด
วัดต่อไป วัดต่อไปอาจจะไม่ไม่ไม่ถึง
แบบนั้น
สามพัน บาทก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าก็ สลับกันไปนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับกกต.เป็นผู้เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือไปที่ผู้สสนะครับกับพรรคการเมืองนะครับให้แจ้งรายละเอียดเข้ามายังกกต.ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้รวบรวมข้อมูลไว้นะครับ
สลับกันไป ค่ะ ค่ะ ให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะค่ะ
ใช่ครับผมซึ่งมีผู้ที่ทำถูกต้องตามกติกานะครับทั้งหมด
สำหรับ ค่ะสำหรับ
ครับ
ครั้งที่แปดเนี่ยมีมีผู้ที่ร่วมสนุกกับเราเนี่ย
ครับ ครับ
กี่ท่านคะ
สิบสามท่านที่ทำถูกตามกติกานะครับเยอะมากนะครับต้องขอบพระคุณนะครับที่ท่านนั้นนะครับ
โอ้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะ
เห็นเล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับแล้วก็ช่วยเหลือภารกิจของกกต.
ค่ะ กกต.
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในการร่วมกิจกรรมนะครับ
ใช่ค่ะ และเข้ามาร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งรางวัลที่เรานำมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
จาก พี่ๆน้องๆของพนักงานนะคะ
ใช่ครับท่านใดประสงค์ที่จะนำของรางวัลมาสนับสนุนเราก็ยินดีรับนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นบุคคลภายนอกหรือบุคคลภายในก็ตามนะครับแต่บุคคลภายนอกเนี่ยต้องระวังนิดนึงครับเนื่องจากว่าอาจจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผิดกับระเบียบว่าด้วยการทรัพย์สินของกกต.นะครับ
ค่ะแล้วเรามาเริ่มจับรางวัลกันเลยดีไหมคะ
อันนี้ไม่พูดถึงดีกว่า <laughs> ได้ครับผม
ค่ะ
อ่าเชิญครับรางวัลแรกเอาอะไรดีก่อนดีเอ่ยครับ
รางวัลแรกนะคะก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์นะคะค่ะซึ่งมันเป็น
แฟลชไดรฟ์โอเคอันนี้สามารถใช้ เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็มีไฟสำหรับที่เราใช้ใน
ใช่ค่ะ
PowerPoint ถ้าผมจำไม่ผิดโอ้ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
รุ่นนี้แล้วก็ปากกานะครับหัวปากกานี้ก็สามารถใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับเอาไปจิ้มรูดๆแทนมือเรานะครับสบายเอาเริ่มจับเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เชิญพี่นก
ค่ะ
พี่วริษาจับนะครับ
ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย
ครับสิบสามท่านนะครับผมผมค้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับไม่ได้เตรียมกันนะ
ค่ะ
โอเค ครับ
โอ้ยินดี
ท่านแรกใครได้ครับ
ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล พิเศษของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
คุณปิยพรสุขพันธ์ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ท่านแรกครับคุณเดี๋ยวผมดูนิดนึงครับ
เดี๋ยว โชว์โชว์
คุณปิยาพรนะครับสุข
ค่ะ พันค่ะสุขพัฒน์อ่าสุขพัฒน์นะคะขออภัยด้วยอ่านชื่อผิดนะคะ
พัฒน์สุขพัฒน์นะครับ นะครับ ครับผมขออภัยด้วยนะครับ
เราก็จะมีทีมงานนะคะจัดส่งรางวัลไปให้นะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวมีทีมงานติดต่อไปนะครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยที่ร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ
ครับผม
ค่ะรางวัลต่อไปค่ะน้องรอง
ครับเป็นอะไรดีเอ่ย
น่าจะเป็นร่มนะคะช่วงนี้
ร่มนะครับ
ฝนตกอ่าเราก็มี
ฝนตกใช่อ่าร่มนี้มีตรากกต
มีตรากกตด้วยนะคะ
ครับตราสัญลักษณ์ของกกตด้วยนะครับเอาคละไปนิดนึงนะครับอาเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะร่มของเรา
สีชมพูนะครับหวานแหววนะครับ
สีชมพู ค่ะ
ผู้ชายใช้ก็ได้นะครับผู้หญิงใช้ก็ดีนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะท่านผู้โชคดีกับรายการของเราท่านต่อไปนะคะชื่ออะไรคะน้องรอง
อ่าโอ้ท่านคุณมณีรัตน์รักชัยดีนะครับท่านนี้เคยได้รับรางวัลของเราไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ โอ้แสดงว่าร่วมรายการกับกิจกรรมของเราอย่างต่ออ่าใช่ค่ะต่อเนื่องค่ะ
นะครับ สม่ำเสมอครับต่อเนื่องทุกครั้งนะครับ คุณมณีรัก คุณมณีรัตน์รักชัยดี
ใช่ดีนะคะ
นะครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเป็นรางวัล
รางวัลพิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับที่
ที่สาวๆหรือว่าผู้ท่านผู้ใหญ่อาจจะเป็นของขวัญให้ท่านผู้ใหญ่นะคะ
อืมใช่ครับเป็นผ้าที่สวยมาก
ผ้าที่สวยงามมากค่ะผ้าฝ้าย
เป็นผ้าผ้าฝ้ายนะครับ
ค่ะผ้าฝ้าย
มีลายนะครับม
ลายสวียงาม
ท่านที่ร่วมสนุกนะครับส่งข้อความมาหาผมว่าอยากได้มากนะครับแต่ว่าถ้าผมจับแล้วได้ก็
ค่ะ ถ้าอ๋อเอาไปฝาก
มันก็ดูดูไม่ค่อยดีนะครับก็เลยต้องให้พี่วริษฐาเป็นคนจับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราอยากให้ทาง อยากให้ทางบ้านมาร่วม
ใช่
ร่วมได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ท่านที่โชคดีชื่อ
ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะโอ้
อ่านว่าอะไร
อันนี้น่าจะเป็นชื่อทางในในในปรีปรียาดาไหมคะคุณปรียาดาไหมคะ
พีรดาพีรดานะครับคุณพีรดา
พีรดาอ่าพีรดานะคะ คุณพีรดาขอแสดงความยินดี
นะครับอ่านผิดต้องขออภัยด้วย
ด้วยอีก
นะครับ
อีกเช่นกันนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะได้รางวัลพิเศษของเรา
ก็คุณพีรดาได้รางวัลพิเศษนะครับก็คือผ้าฝ้ายนะครับและนะครับสำหรับของรางวัลครั้งต่อไปนะครับซึ่งเป็นในส่วนของการร่วมสนุกกิจกรรมกับเราครั้งที่เก้านะครับของรางวัลเราต้องขออนุญาตเพิ่มนิดนึงนะครับจากเดิมเราสามรางวัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีรางวัลพิเศษ ค่ะ
ครั้งนี้ขอเพิ่มเป็นสี่รางวัลนะครับรางวัลแรกนะครับก็คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยกระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋า
นะครับกระเป๋ามีตราสัญลักษณ์ของกกต.
นะคะ จากสำนักงาน ค่ะกกต.เราด้วย
นะครับแล้วก็มีเชือกนะครับสามารถรูดได้นะครับปรึ๊บนะครับเสร็จแล้ว
ค่ะ เป็นการ ช่วยรณรงค์
ครับลด
อ่า
ลดโลกร้อนนะครับ
ค่ะไม่ใช้ถุงพลาสติกก็จะสามารถใช้งานได้ตลอดไปนะคะ
ครับก็สะพายข้างได้นะครับ ครับผม
ค่ะ
รางวัลกระเป๋านี้มีสองรางวัลนะครับ
ค่ะ ก็จะสวยงามนะคะเป็น
มีสองใบ นะครับมีสองใบ
เป็นโลโก้กกต.ของเราด้วยนะคะ
ครับ สองใบนะครับ
หนึ่งคนที่คิดหนึ่งสิทธิ์ที่กาช่วยพัฒนาท้องถิ่นอ๋อเป็นของขวัญในช่วงที่เราจะเตรียมการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยนะคะ
อ่า มีการเลือกตั้งท้องถิ่นเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเป็นจุดสำคัญที่พวกเราเข้ามามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยนะคะ
ครับ และรางวัลอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือหมวกนะครับหมวกหมวกแก๊ปนะครับด้านหลังนะครับก็มีคำว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่กกต.เรานั้นร่วมรณรงค์จัดตั้งร่วมกันกับกศน.
ค่ะ ค่ะ กศน.
นะครับ
นะคะเป็นเป็นเครือข่ายร่วมกัน
คือ เป็นเครือข่ายร่วมกันในการผลักดันให้แต่ละหมู่บ้านนั้นมีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล
ค่ะ ค่ะ รวมทั้งหมู่บ้านที่ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะซึ่ง
นะครับ แต่ ใช่ นะครับอันนี้ก็ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับตัวการ์ตูนนะครับแล้วก็มีข้อความว่า
ข้อความว่ารู้รักสามัคคีทำดีเพื่อบ้านเมืองค่ะค่ะเห็นไหมคะ
อ่าครับเป็นหมวกที่สวยงามมาก
เรา มาร่วมกิจกรรมดีๆกับ
ครับ
กิจกรรมสนุกคิดกกตบุรีรัมย์ของเรานะคะ
กกต. บุรีรัมย์ ครับผมและนะครับรางวัลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
โอ้อันนี้รางวัลพิเศษมากเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้มา
ค่ะใจดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ของของแบบ
ก็เป็นกระเป๋านะครับเขาเรียกว่าทรง ยู เอส
ค่ะโอ้นี่สำหรับสุภา
นะครับทรง ยู เอส ก็คือพับสั้น
สำสำหรับสุภาพบุรุษเลยนะคะค่ะ
สุภาพบุรุษนะครับเด็กๆก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นกระเป๋าหนังจระเข้นะครับกระเป๋าหนังจระเข้แท้นะครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีคนนั้น่มากๆเลยนะคะท่านนั้น
ใช ใช่นะครับ มีช่องใส่บัตรด้วยนะครับ
ค่ะ
สามารถใส่บัตรได้นะครับแล้วก็มีช่องใส่ใส่บัตรอยู่ฝั่งนี้นะครับเปิดพับไปนะครับ
ค่ะ ใส่รูปคนที่เรารัก
ใส่รูปได้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับมีสองชั้นนะครับสามารถใส่ธนบัตรได้สองชั้น
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับขั้นกลางนะครับขั้นกลางด้วยผ้านะครับก็
สวยงามมากเลยค่ะ
รางวัลของเรา
เป็นรางวัลพิเศษ
พิเศษนะครับ
ค่ะที่ ที่ที่ทางท่านผู้ผู้ชมนะคะจะได้มาร่วมรายการในครั้งที่เก้าค่ะร่วมสนุกค่ะ
ร่วมรายการร่วมสนุกกับเรานะครับในครั้งที่เก้า ส่วนคำถามครั้งที่เก้าจะว่าอย่างไรถามว่าอย่างไรนั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของเราครับก็คือแฟนเพจกกต.บุรีรัมย์นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับหลายช่องทางนะครับ
ค่ะ
ประกอบไปด้วยนะครับแฟนเพจก็คือกกต.บุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์
Facebook ของเราก็คือเลือกตั้งบุรีรัมย์นะครับช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ชื่อกกต.บุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีในส่วนของเว็บไซต์ของกกต.บุรีรัมย์ด้วยนะครับเว็บไซต์ชื่อเว็บไซต์อะไรนะครับ
ค่ะ บุรีรัมย์นะคะก็
บุรีรัมย์เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
อี ซี ทีบุรีรัมย์
อี ซีทีบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ อีซีทีบุรีรัมย์
ก็สามารถเข้าไปเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูลข่าวสารทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะมี มีเรื่องน่าเรื่องน่ารู้และก็สาระความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งมากมายนะคะค่ะ
ครับผมเพราะนั้นเนี่ยนะครับก็เรียนเชิญนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับในส่วนของช่องทางติดต่อต่างๆของกกต.บุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ